สวัสดีครับ take ที่สามและอุปสรรคกูเยอะแยะมากมายอันแรกแม่ก็ลืมกดวิดีโอ on ที่สองแม่ยายก็โทรมาไอ้ห่าเอ้ยกูละปวดหัวปวดตับปวดไส้ปวดพุงซะเหลือเกินพอเวลาพอเวลา iPhone นะเวลามีคนโทรเข้ามาเวลาจะถ่ายวิดีโอนะมันจะตัดไปเลยไม่เชื่อลองดู เนี่ย take ที่สามและกูจะพูดถึงเรื่องอั่งเปาจุจีนนะ ตั้งแต่แรกโดนโดนเรื่องมะม่วงไปแล้วกูโดนเรื่องมะม่วงไปรอบที่สองกูก็เปิดอ่างวันนี้วันนี้มีวันนี้ซ่อมโทรศัพท์เพลินๆอ่ะงานเต็มหมดเลยเครียดไงไปเปิดดูงานเต็มไปหมดเลย เครียดไงงานงานเยอะหน่อยงานไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ นะ ไม่ค่อยผ่านไม่ว่าก็อยากจะเอาเงินที่เหลือ สิบเจ็ด สิบแปด เอ็ม อ่ะไประบายในอั่งเปาเผื่อจะมีโชคเจ้าดีๆหน่อยเข้าไปดึงเล่นๆมาสักสิบอันเย็ดแม่ กูได้เนี่ยที่ลุ้น iPhone หกอ่ะ สองอันเลย คือวันนี้กูสงสัยกูก้าวขาออกก้าวขาออกจากบ้านถูกทางแล้ววะ นะ แล้วกูก็เลยเฮ้ยเหลืออีกสิบสิบ เอ็ม นี่ไปจัดซะดิแปดสิบ เก้าสิบห้าอันมั้งแล้วก็เหลือตังค์นี้หน่อย กูเอาโลโบไปขายมาเอาหมวกไปขายมาที่กูมีน่ะแล้วก็ซีซีไปขายมาหมดแล้ว นะ แล้วก็เมื่อวานนี้วอลปั๊มปั๊มอะไรเออละละแล้วทีนี้มึงเชื่อไหมว่า กูเปิดสิบอันแรกดวงดีเหี้ยเอาว่าปัญญาจะมากลับมาแล้วว่าจะมาปัญญาจะกลับมาคืนชีพแล้วว่า เปิดห้าสิบอันแรก ไม่เกินแสนสี่ ห้าสิบอันแรกนะให้ห้าสิบอันหลังอะไม่นับสิบอันแรกนะไม่เกินแสนสี่แล้วไม่ได้เหี้ยเลยเลยไง พอซื้อมาเสร็จก่อนที่จะซื้อนะทุกคนต้องเป็นก่อนที่จะซื้อเย็ดแม่มโนไปแล้ว เย็ดแม่เอาที่เปิด iPhone สักห้าอันสิบอันแล้วก็อั่งเปาโคตรพ่อโคตรแม่อั่งเปาสักสามสี่ชิ้นงาที่มันเปิดแล้วมันจะได้ ได้ประมาณ ได้ประมาณสิบ สิบ เอ้ยสิบห้าหนึ่ง เอ็ม ถึงสิบหนึ่งหนึ่ง เอ็ม ถึงห้าสิบ เอ็ม นะ ฟัง แล้วฟังให้จบนะเข้าไปทีละอย่างนะ มึงรู้ไหม กูเปิดห้าสิบอันแรกได้ไม่เกินแสนสี่แสนห้า สี่สิบห้าอันหลังโอ้โหเฮียเฮียเฮียไม่เกินแสนสอง คืออะไร มันคืออะไร บอกปัญญาหน่อยมันคืออะไร สิบอันแรกเหมือนมึงเหมือนมึงแบบ เหมือนมึงล่อหมูอ่ะเหมือนคนแทงสนุกไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมึงเอากูไป เหมือนกูเป็นควายอ่ะเอาง่ายๆนะ แล้วไม่เท่าไหร่เงินกูเหลือประมาณหลายหลายเยอะอยู่ประมาณแล้วก็เอาอีกไอไอเดียวรวมกันอ่ะแล้วไปซื้ออั่งเปาแดงมาเปิดกะว่าจะคืนทุนไง กะว่าจะคืนทุนซื้อมามีคนขายกู เจ็ด เอ็ม เฮ้ย หก เอ็ม เฮ้ยหก หก เอ็ม ใช่ กะว่าจะคืนทุน เย็ดแม่หนึ่งถึงห้าสิบหรือหกสิบล้านจะไม่ได้ละ กูอยู่ในโหมด หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสามเก้าหมื่นไอ้เหี้ย ไอ้บอล มึงทำกับกูได้ไง กูลงทุนไปเท่าไหร่ กูลงทุนไปเท่าไหร่ แล้วไม่พอนะบอลนะ กูมีโน้ตบุ๊กสี่สามตัว เปิดตัวเปิดขึ้นละสี่จอเปิดทิ้งไว้เลย บอล ปัญญาสายเนตรนะ คนรู้จักก็คงจะเยอะเยอะอยู่ถึงไม่เยอะมากอะนะบอลนะ คือรู้ใช่ไง บอลบางครั้งเขาก็อยากจะเห็นชื่อกูเหลืองๆขึ้นข้างบนข้างบนบ้างนะแต่มึงขึ้นให้กูจริงแบบบอล นะแอดมินทั้งหลายเซเวอร์ทั้งหลายนะ มึงขึ้นมาแสนฝ่าๆมึงขึ้นมาหาพ่อมึงเลย ล้านแปดอะล้านแปดกูจะเอาล้านแปด หึ ใครอยู่ในสภาวะผมบ้างไหนบอกผมทีนะ เย็ดแม่เปลืองค่าไฟชีพหาย
ขายของขายของ
ขายอะไร
เจ็ดโค้ง
ขายอะไรอ่ะ
กูฝากไว้ด้วยนะ จากกูจะทำอารมณ์ดีๆแล้วมาซ่อมโทรศัพท์เนี่ย เย็ดแม่แต่กูเอาค้อนทุบแม่งเลยเนี่ยไอ้สัตว์จากจะแบบอารมณ์ดีๆแล้วมานั่งซ่อมโทรศัพท์นะตอนเนี้ย ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วตอนเนี้ยนอน นอนกลับไปอาบน้ำหวัดดีครับวันนี้มีวอลกิจกรรมอย่าลืมไม่กันนะหวัดดีครับ กูเล่นเซิร์ฟเพมดอนะ
วันดีก็บายบายสิก็ปิดสิ
หวัดดีครับ